สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม
สวัสดีจ้า กุติ๋วสาวบ้านนาจ้า
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเบียร์ก็อยากจะออกมาขอบคุณนะครับ พี่ตั๊กแตนชลดานะครับมาที่แบบว่า ผูกแขนนะครับ หรือว่าเงิน
ให้ ให้เงินขวัญถุงเนาะเขาเรียกว่า
เงินขวัญถุงเนาะอืม
อ่าคือคือแบบเป็นเงินที่แบบเอาไปไว้สร้างเนื้อสร้างตัว
นะครับผมนะฮะ
สร้างครอบครัวนั่นเองนะคะ
ก็ นี่แหละเงิน
นี่เลย
เงินที่แบบว่า
เรายังไม่ได้แกะเลยนะ
จะเอาไป ลงทุนในการทำมาค้าขายต่อไป
ใช่
เพราะว่า เบียร์ก็เอาเงินที่เบียร์เก็บมาแต่งงานนะครับ แล้วก็ เอามาจัดงานนะครับผมนะฮะก็นี่แหละได้ตังค์กับพี่แตน ก็จะเอาเงินก้อนนี้แหละมาลงทุนทำมาค้าขายต่อไปเนาะ สู้ต่อไปนะครับ เบียร์ก็ อยากจะขอบคุณพี่แตนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่
ค่ะ
นำเงินก้อนใหญ่มากนะฮะเบียร์ก็ เกรงใจอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้อ่า
งานพี่แตนก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่งาน มันโควิดด้วยเนาะ งานก็ไม่เยอะนะครับพี่แตนก็
ใช่
อ่าต้องรับผิดชอบนะครับ หลาย อ่า ภาระหลายอย่างเนาะรับผิดชอบภาระหลายอย่างนะครับ เบียร์ก็แบบ อ่าเกรงใจพี่แตนนะครับ ก็ แต่พี่แตนก็แบบว่า โอ้โหสุดยอดมากเนาะ ให้ขนาดนี้ไหม นะครับ เพราะว่าเงินทองทุกวันนี้หายากนะครับ ทุกคนหายากมากขนาดเบียร์มาค้าขายก็กว่าจะได้
กว่าจะได้ตังค์เนาะ
อืมสองร้อยสามร้อยกว่าจะได้ ยากดิ
วันหนึ่งอะเนาะ
อืม
กว่าจะเห็นกำไรขายไก่นะคะทุกคน
เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ผมพี่แตนก็ เดือดร้อนอยู่แล้ว งานก็ โดนยกเลิกหมด เพราะว่าโควิดนะครับก็ยังอุตส่าห์
โควิด
เอาเงินเก็บของตัวเองมาแบ่งให้น้อง
อืม
มาแบ่งอ่ามาให้น้องแบบว่า ได้ไปลงทุนค้าขายนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆ
มากเลยค่ะ
เป็นแบบ เซอร์ไพรส์อันยิ่งใหม่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
<chuckles>
นะครับ
เซอร์ไพรส์มาก
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าพี่แตนจะมานะครับ เพราะว่า
<chuckles>
อ่าก็เห็นแบบพี่แตนแบบมีงานมีงานตลอด
อืม
นะครับ เพราะว่าก่อนก่อนเราจะจัดงานนะพี่แตนก็มีงานไปถ่ายรายการนะครับ
อืม
ทีนี้ ก็แอบมาเดี๋ยวก็มองไปโอ้ตกใจหมดเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ตั๊กแตนด้วยนะครับที่ ส่งเงินก้อนโตนะครับ มาช่วยน้องนะครับผมนะฮะ เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนบาทนะครับทุกคนหนึ่งแสนบาท เบลก็จะเอาไปฝากธนาคารก่อนนะครับ นะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่แกะเลยนะครับตั้งแต่
ยังไม่ได้แกะตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้นยังไม่แกะยังไม่อะไรเลยก็เบลก็เก็บไว้นะครับ เบลก็เลยอยากจะอัดคลิป คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแบบว่าให้เป็นความทรงจำดีๆนะครับนะฮะ เผื่อมีลูกมีหลานให้เขามาดูคลิปนี้ว่า
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะมีผู้ผู้หญิงใจดีคนหนึ่งนะครับที่แบบว่า อ่ามาช่วยเหลือพ่อกับแม่นะ ในวันที่พ่อในวันที่พ่อกับแม่ลำบากนะครับผมนะฮะนี่เลย ก็ นี่แหละลูกคนที่ช่วยครอบครัวเรานะครับ เบียร์ก็จะไม่ลืมนะครับไม่ลืมนะฮะ ก็จะอ่าบอกลูกบอกหลานนะครับผมนะก็ ซึ้งในน้ำใจพี่แตนมากๆเลยนะครับแล้วก็ พี่แตนก็เดินทางกลับบ้านก็แบบว่า เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับนะฮะก็เลย อ่า เราก็แบบเป็นห่วงนะติวเนาะ
ใช่
ถ้าพี่แตน
ก็ตกใจนะได้ยิน
ถ้าพี่แตนไม่มางานเราก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่พี่แตนก็ ยอมสละเวลานะยอมเหนื่อยมางานเราก็ ดีใจจริงดีใจมันมันบอกไม่ถูกนะทุกคนมัน มันอยู่ในใจของเรานะมันบอกไม่ถูกว่า เราจะไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดนะ
ก็ก็ดีใจเนาะ
อืม ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับพี่แตนก็ช่วยเบียร์หลายๆอย่างเลยนะครับการทำ YouTube พี่แตนก็ช่วยเหลือเบียร์ อ่าการมีงานให้เบียร์ทำก็พี่แตนก็ช่วยเหลือเบียร์นะครับ ในวันที่เบียร์ตกตะกำลำบากพี่แตนก็ช่วยเหลือเบียร์นะครับแต่ก่อนนะครับทำให้เบียร์มี ทุกอย่างในวันนี้นะครับทำให้เบียร์มีต้นทุนในการหาเงิน นะครับ ก็ โอ้ หลายอย่างหลายอย่างผู้หญิงคนนี้เป็นบุคคลที่แบบว่า อ่า
ขยันนะคะพี่แดงขยัน ทำทำนู่นทำนี่อะเนาะ
อืมบุคคลที่แบบสู้ชีวิตเป็นตัวอย่างที่ดีหลายคนเนาะ
พาทำนู่นทำนี่
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
การแบบทำมาหาเงินเนาะ
ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ขยันขยัน
เบียร์ก็ อยากจะขอบคุณพี่แตนมากๆนะครับเบียร์ก็ ขอให้พี่แตนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะมี ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับเบียร์ก็ อยากจะให้พี่แตนนะครับพักผ่อนหน่อยนะครับพักผ่อนมากๆนะครับทุกวันนี้ก็ยังขายน้ำปลาร้าขายปลาร้าสับนะครับก็
ขอให้ขายดี
เนี่ย สู้จริงๆนะครับไม่ยอมพักไม่ยอมเหนื่อย สู้มากสู้ชีวิตมากนะครับผมก็ขอให้พี่แตนแบบว่า
ๆอืม
ร่างกายแข็งแรงรวยๆทำเพลงไหนออกมาก็
ขอให้ดังๆปังๆนะคะ
ขอให้ดังๆนะครับ ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะฮะในวันงานไม่อาจจะ พูดไม่หมดนะครับมันตื้นตันใจในใจในใจเรานะมันไม่สามารถ พูดออกมาได้มันจะร้องไห้ทุกคนมันแบบ
พูดเยอะไม่ได้ใช่ไหม
มัน มันแบบตอนพี่แตนผูกแขนเบียร์เนี่ยเบียร์ยังแบบ มันแบบ มันรู้สึกแบบยังไงนะแค่แบบมาเบียร์ก็ดีใจแล้วนะครับนะฮะแค่มาก็ดีใจแล้วแต่ว่า มัน
มันจะร้องไห้
มันคาดไม่ถึงนะ คาดไม่ถึงว่าพี่แตนจะมามันแบบ
อืม
จริงๆเบียร์ก็ อ่า คิดว่า งานนี้เนี่ยมัน มันสมบูรณ์แบบมากเนาะสมบูรณ์แบบมากที่แบบว่าพี่แตนมา สร้างสีสันนะครับให้กับ คนในครอบครัวของเราสองคนมาเป็นสักขีพยานนะครับนะฮะพี่แตนก็เป็นแบบว่า ซุปเปอร์สตาร์นะครับเป็นนักร้องระดับประเทศนะครับนะฮะ ระยะทางเดินทางมาจาก
อืมไกลนะหกเจ็ดร้อยโล
กรุงเทพมาเนี่ยโอ้ ไกลมากนะคนไกลมาก
เจ็ดร้อยกิโล
ที่ไปดูวันนั้นอ่ะเบียร์ก็แบบโอ้โหแบบพี่แตนน่าจะออกมาประมาณบ่ายโมงมาถึงอ่างานก็จะประมาณเกือบถึงงานก็ประมาณเกือบเกือบเศร้านะ
พักที่สกลใช่ไหม
อืม
อืม
คิดมานะแต่ว่าวัดบอกว่านอนนครน่าจะนอนนครนะมั้งแล้วก็เพื่อจะมาฮอดบ้านอีกอ่ะโอ้โหได้นอนประมาณสองสามชั่วโมงหลับไปเนาะเต็มที่ต้องตื่นมาแต่งหน้าและเศร้าได้แบบที่นี้
อ๋อ อืมบอกหมายบอกว่านอนอยู่ hotel ไม่ใช่โรงโรงแรมที่เพิ่นไปงานตอนนั้นใช่ป่ะ
อืม มองนครที่ริมโขงนะเออน่าจะเพราะว่า
อืมๆใช่ใช่
นครพนมเลยสะโอ้ไกลเติบไกลไกลไกลมาก
ที่จริงนอนสกลก็ได้เนาะใกล้กว่าเนาะ
อืมขนาดที่แบบคิดว่าแค่นั้นอยู่ฝั่งท่านั้นมั้ง
<laughs> เปิดจีเวสมา
ก็เลยตีก็เลยตีตีเหตุผลเลยแล้วก็ลองเชื่อมจากจากโรงแรมมางานเอาอะนะโอ้ไกลนะ
อืมไกลกว่าสกลอีก
อืมไกลกว่านะครับฟิวมียังอยากจะบอกพี่แต่นะ
ก็แบบขอบคุณพี่แตนมากๆนะคะที่แบบว่ามาร่วมงานนะคะก็แบบเซอร์ไพรส์จริงๆวันนั้นก็แบบ
อืม
ดีใจมากพูดไปก็จะร้องไห้ <laughs> ก็เลยแบบพยายามแบบว่าเก็บอาการแล้วก็แบบไม่พูดเยอะนะคะก็แบบก็
อืม อืม
ดีใจมากๆเลยก็แบบต้องขอบคุณพี่แตนมากเลยนะคะที่แบบว่าอ่าอ่าให้ตังมาเป็นขวัญถุงนะคะแบบว่าเอามาไว้แบบว่าเป็นต้นทุนในการสร้างครอบครัวของเรานะคะก็ดีใจจริงๆค่ะแล้วก็แบบต้องขอบคุณพี่แตนในหลายๆอย่างนะคะที่แบบว่าสอนเราสองคน
อืม เยอะมาก
<laughs> แล้วก็ขอให้พี่แตนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็บุญรักษานะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะก็ขายปลาร้าก็ขอให้ขายดีๆนะคะแล้วก็ทำเพลงไหนก็ขอให้ปังๆนะคะแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสนะฮะ
ก็จะได้ไป
เราจะไปเยี่ยมพี่แตนนะครับ
ไปเยี่ยม
เราจะไปขอไปทำกับข้าวกินอร่อยๆนะที่สวนนะครับหรือว่าที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะไปเยี่ยมแล้วก็จะหาของไปฝากนะครับพี่แตนนะฮะจริงๆก็อยากจะไปอยู่นะทุกวันนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวขอทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาวันสะดวกว่างๆแล้วก็พี่แตนว่างๆนัดกันเจอกันนะครับไปเที่ยวเล่นด้วยกันนะครับก็คิดถึงนะครับก็อยากจะกอดพี่แตนเหมือนเดิมอบอุ่นทุกครั้งนะฮะที่ได้กอดกันได้หอมกันก็รักเหมือนพี่เหมือนน้องนะติ๋วเนาะรักกันเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ตัวเราจะอยู่ห่างไกลนะครับเดี๋ยวก็อ่ายังดูอยู่ห่างๆนะครับดูอยู่อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปแบบวุ่นวายสักเท่าไหร่เบียร์ก็เบียร์ก็เกรงใจนะครับเกรงใจเบียร์บางทีเบียร์ก็ ไม่กล้าแสดงออกมากนะครับ เพราะว่าเบียร์ก็ออกมาอยู่ในจุดหนึ่งนะครับ ก็ทำมาค้าขายนะครับ เบียร์ก็เลยแบบ เกรงใจนะครับนะฮะมันมันบอกไม่ถูกทุกคนแต่ว่าถามว่ารักไหมเบียร์ก็รักเหมือนเดิมนะครับรักเหมือนเดิมรักมาก รัก แบบเบียร์ก็คิดถึงในสิ่งดีๆที่พี่แตนมอบให้เบียร์นะครับ คิดถึงอ่าวันเก่าๆคิดถึงวันที่แบบ สัตว์ตรงสัตว์ปลาด้วยกันหาปลาทำกับข้าว โอ้หลายเยอะมากนะครับ เยอะมากนะก็ผ่าน ความลำบากมาด้วยกันก็เยอะนะฮะไปงานคอนเสิร์ตกันก็เยอะนะครับ ก็เจออุปอุปอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ผ่านพ้นกันมาได้นะครับนะจนถึงวันนี้นะครับผม ก็ โอเคนะครับ ก็ เบียร์จะเก็บตังค์นี้แล้วก็ ใช้ตังค์นี้ให้มีประโยชน์ที่สุดนะครับ
เกิด
ถือว่าเป็นทุน เบียร์จะ ทำให้เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาเรื่อยๆอันนี้เป็นทุนเลยเพิ่มมาเรื่อยๆอืม
เอาสักตับใหญ่ๆ เอาไปซื้อลอตเตอรี่สิเพื่อนทางนั้นนะ
อืม บอกเขาต้องหาเงินแบบ
เอาเหรอ
นะครับนี่
มันเอาเพิ่มใหม่ไง
ทุกคนดูไว้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะหาให้เพิ่มขึ้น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 นะครับ แล้วก็ เผื่ออนาคตข้างหน้ามันก็จะ ดูแลพี่แตนด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเบียร์ก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่แตนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ที่มาร่วมงาน
มาร่วมงานด้วยเนาะมา
มา
ช่วยเหลือพวกเราขอบคุณ พี่น้องเพื่อนๆนะฮะทุกๆคนเลยที่แบบมาช่วยจัดงานจัดสถานที่เนาะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
เก็บวงเก็บของแล้วก็ขอบคุณ
เอฟซี
อ่าเอฟซี
ที่อวยพรนะคะ
ทุกคนด้วย ที่อวยพรก็มีแล้วก็ อ่า
บางคนก็มี
ใส่ซองทางออนไลน์ก็มี
ใช่แบบว่าบางคนก็มีของขวัญมาให้ด้วยเนาะ
อืมนะครับก็
น่ารักมาก
ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับเบียร์ก็จะทยอยทำคลิปขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปได้บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ